หนึ่งค่ะ
เช็คเสียงยังคะ
ว้ายตายแล้วเช็คเสียงยังคะ
เสียงโอเคเนาะไม่มีปัญหาเนาะย่าหนูขออนุญาตขออนุญาตนะคะ
ขอเวลานะคะยากค่ะ ขออนุญาต
มันคือหอฉัน
อือฮึ
ประมาณสามชั้น ถ่ายไม่ได้เพราะว่าเสาที่อยู่ข้างหลังที่จะต้องใช้พาดอะค่ะ ตกน้ำมันพกธูปไว้ในรถเลยจุดธูปสองดอกไหว้ย่านาคกับลูกย่า
อืม
คือขอให้มันถ่ายได้คนพอจบเรื่องนี้คือบวชหมดเลยค่ะทีมงานคือบวชกันทั่วหน้าตาองตาอุ๋ยคือบวชกันยับเยิน
อืม ๆๆ ทั้งในเรื่องของการทำบาป ทั้งในเรื่องกับสิ่งที่พบเจอ
ใช่ ใช่ผู้ช่วยคือบวชกันแบบว่าโอ๊ยขานหน้ากันไม่ทันแต่ตอนนั้นนะคือแบบว่าบวชกันยับยับเลยอันไหนไม่ใช่ปัญหาของคุณวางส่งคืนว่า
<chuckles> อืม เออ <laughs> อืม
มึงไปจัดการกันเอาเองค่ะปัญหาเขาก่อคุณไม่ได้ก่อมันมาจบที่คุณได้ยังไงเอ่ย
อืมอาโอ้
เออมันเออ
จริง ใช่
พวกเดอะแบกจะเจอแบบนี้หาเวลาให้ตัวเองบ้างค่ะ
อืม
จริงๆไม่มีใครตายถ้าเราไม่อยู่นี่นี่ยืนยัน
อืม โอ้โฮ